สวัสดีค่ะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับไฮโซบ้านนา Channel นะคะ มื้อนี้หลังจาก ว่างจากการเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่เฮาแล้วเนาะ เฮาก็สิมาปลูก ผักนะคะ เฮาก็มาปลูกผักเช่นเคย เวลาว่างๆนะคะ มื้อนี้ก็ได้ต้นหอมมาปลูกจ้า หอมแขกเนาะ นะคะ ก็สิมาปลูก ก็สิมาเว้าเรื่องความรู้ดีๆ ให้พี่น้องฟังคือเก่าเนาะนะคะ ความรู้เกี่ยวกับ อุ๊ย คือม่นแท้ มื้อเช้าข้อยไปเก็บไข่มาค่ะนะคะ มื้อเช้าข้อยไปเก็บไข่มา เราว่างเราก็เลยมานี่ล่ะค่ะ ปลูก ทุกอย่างที่กินได้นะจ๊ะ และก็ปลูกทุกอย่างที่เราชอบทานเนาะ มันก็สิให้ผลผลิตเรา เรื่อยๆนะคะ เหลือจากกินเราก็ส่งขายเนาะ นะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้าที่เป็ดไข่ เขามักไข่เนาะพี่น้อง เขาชอบ เขาชอบนะคะ เขาชอบในการอากาศดีๆ อากาศเย็นๆ อย่างเงี้ย เขาจะ ให้ผลผลิตในการไข่ค่อนข้างจะ 80-90% เลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เราว่างเว้นจาก ที่ทางธกส.เขาให้ เขามีความ อะไรนะ ส่งเสริมเกษตรกรหรือที่เขาเรียกว่า Smart Farmer นะคะ เขาส่งเสริมให้ เกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ กลับบ้าน แล้วก็มาทำธุรกิจอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ วันนั้นที่ได้ไปก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ไปเป็นวิทยากรร่วมนะคะ หลังจากวันนี้เราก็กลับมาพัฒนาฟาร์มของเราให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มี FC แล้วก็มีสมาชิกที่เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มของเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจเนาะ แล้วบัดนี้ เราก็สิมากล่าวถึงมื้อนี้นะคะ ว่าทำไมต้องตัดสินใจเลี้ยงเป็ด นะคะ ทำไมต้องตัดสินใจเลี้ยงเป็ด เพราะว่าเป็ดให้รายได้เราทุกวันนะคะ ซึ่ง ถ้าเราทำอาชีพอื่นอย่าง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาก็ให้รายได้นะคะ แต่มันจะเป็นรายได้รายเดือนหรือว่ารายได้รายปี นะคะ แล้ว ซึ่งถ้าเรามาอยู่ที่นี่นะคะ มาอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่บ้านนอกเนาะ มันก็จะเป็นรายได้ รายได้ที่แบบว่าเราต้องใช้จ่ายทุกวันนะคะเราต้องใช้จ่ายทุกวันเราก็เลยต้อง คิดว่าเราจะทำยังไงให้เรามีรายได้ทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยตัดสินใจเลี้ยงเป็ดนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ เลี้ยงเป็ดนะคะเลี้ยงเป็ดแล้วก็เราก็มีชื่อฟาร์มของเรานะคะรุ่งนภาสายชลฟาร์มนะคะ เราก็จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหลือแต่สิไปจัดตั้งเป็นวิสาหกิจอยู่อำเภอเนาะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะในกลุ่มในสมาชิกธกส.ที่เขาสนใจ เกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเขาก็แวะเวียนมาเยี่ยมมาชมมาดูกันนะคะ เพิ่นก็บ่เชื่อค่ะว่าเราเฮ็ดได้เนาะนะคะเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเออเฮ็ดได้อีหลีตั่วนี้ ในโรงเรือนของเรานะคะโรงเรือนเลี้ยงเป็ดเราก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนอย่าง เป็นโซนกินน้ำนะคะ โซนสระว่ายน้ำ แล้วก็โซนเดินช้อปปิ้ง เราก็แบ่งเป็นสัดเป็นโซนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเขา อะไรนะ ทานอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะได้เดินเล่นนะคะ ก็ผ่อนคลายเขาก็จะมีความสุขและผลตอบแทนไข่ก็จะดีมากขึ้นนะคะ ปลูกหอมค่ะ หลังจากที่ เรา ลงทุนในการเลี้ยงเป็ดแล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราจะทำอะไรต่อไปดีเราจะทำธุรกิจอะไรต่อนะคะ คือ ตอนนี้เราก็คิดนะคะว่า รายวันเรามีแล้ว เราจะหารายสัปดาห์ได้ยังไงเราจะทำอะไรต่อไปนะคะเต้ยก็เลยตัดสินใจ เลี้ยงหนูพุกใหญ่นะคะ หนูพุกใหญ่ตอนนี้ผลผลิตของเราก็เริ่มนะคะเริ่มจะ สู่ตลาดแล้วนะคะส่วนไก่บ้านนะคะนอกจากนี้แล้วเรายังมีไก่บ้านอีกอาชีพหนึ่งนะคะอันนั้นก็จะเป็นรายได้รายวันรายได้รายอาทิตย์ด้วยนะคะ นะคะ ดังนั้นเราก็เลยตัดสินใจ ทำไก่บ้านด้วย นะคะ เราจะได้ มีรายได้มาหลายๆทางนะคะ เราอาจจะไม่เห็นผลในวันนี้ นะคะ แต่ วันข้างหน้า แต่คิดว่าเราน่าจะประสบ ความสำเร็จ ในการลงทุน ไม่มีอาชีพอะไรยั่งยืนหรอกค่ะ ไม่มีอาชีพอะไรยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นเกษตรกร เกษตรกรยั่งยืน ยั่งยืนจริงๆค่ะ เป็นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่หรือ มาจนถึงเราในปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าเกษตรกรยั่งยืน กินอยู่แบบพอเพียงค่ะ คือการใช้ชีวิต มันก็จะแตกต่างกับ การใช้ชีวิตในเมืองกรุงนะคะ อากาศดี คือ ผักเผือกอะไรพวกนี้เราปลูกกินเอง ปลูกทานเองนะคะ ก็จะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ไม่ต้องไปซื้อใคร อยากทานอะไรก็ปลูกเลยค่ะ มีพื้นที่ว่างๆนิดๆหน่อยๆเราปลูกเลยค่ะ เวลาว่างเราก็จะมาปลูกประมาณนี้เนาะ มีมื้อวานนี้ค่ะเข้าไปในอำเภอเนาะ เมื่อวานเข้าไปในอำเภอนะคะ ไปหา ยาฆ่าแมลงวัน การเลี้ยงเป็ดหรือว่า เลี้ยงสัตว์ต่างๆ มันจะมีปัญหาตามมาด้วยก็คือแมลงวัน นะคะ เราก็เลย ทำยังไงจะได้กำจัดแมลงวันแล้วก็ ตัดวงจรของแมลงวันไปได้ นะคะ ก็ศึกษาใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ ปฏิบัติการจริงด้วย นะคะ ก็เลยไปซื้อยาฆ่าแมลงวันมาโรยให้กินพี่น้องตายอีหลีค่ะ มักหลาย นะคะ ตาย แล้วก็ไปซื้อ EM มา ผสม แล้วก็ฉีดในร้าวโรงเรือน นะคะ แล้วก็ผสมในน้ำ เทลงไปในบ่อนะคะ มันก็จะไปตัดวงจรชีวิตของแมลงวัน หรือว่าตัดหนอนแมลงวัน นะครับ มื้อนี้ก็มาปลูกต้นหอมเด้อ หอมแขก ปลูกไว้ทานนะคะ ปลูกไว้ทาน จะได้ไม่ต้องซื้อ นะคะ นี่แหละค่ะชีวิตแบบบ้านๆเนาะ คือตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นี่แหละทางเลือกหนึ่งนะคะ ใครอยากกลับมาอยู่บ้านก็มาเด้อนะคะ มาทำก่อนใคร มารวยก่อนใคร จักสิรวยบ่รวยดอกพี่น้องก็มาลองเบิ่งเนาะนะคะ ถ้ามีโอกาสก็รีบคว้านะคะ ถ้ามีโอกาสก็รีบมา มองแล้วว่าเศรษฐกิจคงจะแย่อีกนาน ปลูกไปปลูกมาแล้วก็เลี้ยงบ่ส่ำกันบัดนี้นะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะ มื้อนี้เราก็มาพูดคุยกันในช่อง YouTube นิดๆหน่อยๆเนาะนะคะ มื้อใดถ้ามีอิหยังดีๆก็สิมาลงเนาะ ตอนนี้อาชีพที่จะทำต่อไปนะคะ ที่วางแผนไว้ก็คือสนใจที่จะเลี้ยงโคขุนนะคะ ก็ได้ไปศึกษาที่ดูงานที่โคขุนหนองแหนนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราสนใจรายได้รายปี หรือว่ารายได้รายเดือนนะคะ ก็เลยตัดสินใจคุยกับแม่เขา แล้วก็ศึกษาดูงานอีกสักระยะหนึ่งก่อนที่เราจะลงมือทำเนาะนะคะ เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาทำแล้วเขาดีแล้วเขารวย เราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะว่าที่เราจะทำตามเขาเพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าทำยังไงเราจะได้รายได้รายวัน ทำยังไงเราจะได้รายได้รายเดือน และก็ทำยังไงเราจะมีรายได้รายปีเข้ามานะคะ ก็คือมันจะต้องประยุกต์ใช้นะคะ เกษตรกรรุ่นใหม่ เราไม่จำเป็นต้องไปปลูกข้าวหรือว่าปลูกมันอะไรเหมือนชาวบ้านเขานะคะ เราอาจจะมีความคิดในแบบฉบับที่เป็นต้นแบบของเราเอง เราจะมีความคิดในแบบฉบับที่เราชอบนะคะ หรือว่าเราจะคิดในแบบฉบับที่มันจะเป็นไปได้ และมันจะใช้ได้ในชีวิตจริงของเรานะคะ ดังนั้นก็อยากจะฝากเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ศึกษาลงมือทำซะ เราอย่าคิดว่า เฮ้ย กูทำไม่ได้หรอก เฮ้ย กูเลี้ยงไม่ได้หรอก เฮ้ย กูไม่มีทุนกูไม่ไปดีกว่า ไม่มีทุนกูไม่ทำ คือถ้าเราคิดแล้วเราไม่ลงมือทำ เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องคิดลงมือทำ เริ่มทีละนิด ตัดสินใจ นะคะ แล้วก็ลงทุนไปซะ นะคะ ก็อยากจะฝากให้ สมาชิกหรือว่า FC หรือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่อยากจะกลับบ้านมาทำเกษตรกร เหมือนทุกๆเหมือนอย่างเตยหรือไม่ก็คนอื่นๆก็ตัดสินใจซะนะคะ มัน มาทำดีๆแล้วมันรู้สึกว่ารายได้เราอาจจะ บางทีก็อาจจะเยอะกว่าทำงานที่กรุงเทพนะคะ หรือว่า เราทำ บางที ตอนแรกอาจจะไม่เยอะ นะคะ แต่ พอเรามาทำแล้วเรารักเราชอบเรารู้สึกสบายใจ เรากินอยู่แบบพอเพียง แค่นี้แหละค่ะ ทุกคนจะมีความสุขนะคะ ก็ เขาตั้งกล้องไว้เนาะ ก็วันนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากเรียนรู้ อยากจะ เป็นเกษตรกรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ หรืออยากจะแนะนำให้เตยทำคลิปแบบไหน ก็ฝากข้อความไว้ได้เลยนะคะสำหรับเทปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ จะแจ้งเตือนทุกคลิปที่เตย ทำ นะคะ ก็สำหรับเทปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ